สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มีเรื่องเล่า เรื่องนี้ผมขอเล่ายาวๆเลยนะครับ เพราะรายละเอียดมันเยอะมาก แล้วแต่ละอย่างที่เจอคือติดตาจนถึงทุกวันนี้เลย จากทริปที่ควรจะแฮปปี้กลายเป็นบทเรียนสอนใจไปเลยว่า อย่าไว้ใจแค่รีวิวสวยๆในอินเทอร์เน็ต บทเริ่มต้นแห่งความเหนื่อยล้า เรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาจากความเหนื่อยนี่แหละเพื่อน ความเหนื่อยล้าจากการทำงานที่สะสมมาหลายเดือน พวกเราแก๊งอาร์มที่ออฟฟิศเนี่ยนะ มีกัน 4 คนหลักๆ คือมีอาร์ม มีไอเจมส์เพื่อนซี้ตัวแสบที่ตำแหน่งในบริษัทคือนักสร้างสรรค์ แต่ตำแหน่งในชีวิตจริงคือนักสร้างเรื่อง มีฝน สาวสวยสายหวานประจำแผนก ที่ใครๆก็ต้องยอมให้ในความเรียบร้อยของเธอ แล้วก็มีพี่นัทพี่ใหญ่ใจดีที่เปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรของน้องๆทุกคน ช่วงนั้นโปรเจกต์ใหญ่เพิ่งปิดไปหมาดๆ สภาพแต่ละคนคือเหมือนซอมบี้เดินได้ ตาโหลเป็นแพนด้า สมองเบลอเหมือนมีหมอกลงตลอดเวลา นั่งกินข้าวเที่ยงกันวันนั้น สภาพคือเงียบกริบ มีแต่เสียงช้อนกระทบจาน จนกระทั่งไอ้เจมมันทุบโต๊ะดังปังจนทุกคนสะดุ้ง เจม ไม่ไหวแล้วโว้ย สภาพนี้ถ้าไม่หาที่เยียวยาจิตใจ มีหวังได้ลาออกไปบวชกันยกแผนกแน่ๆ มันบ่นพลางทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ หยุดยาวที่จะถึงนี้เราไปเที่ยวกันเถอะ ไปหาที่พักผ่อนจริง ๆ จังๆ ตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย ฝน ฝนเห็นด้วยอย่างแรงเลยเจม ฝนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอิดโรย ขอเป็นที่ที่เงียบๆนะ ไม่เอาแบบคนเยอะๆวุ่นวาย อยากได้ยินเสียงนกเสียงกาแทนเสียงบรีฟงานบ้าง พี่นัท ดีเลย พี่ก็อยากไปพักเหมือนกัน เอาร่างกายไปแช่น้ำแช่ธรรมชาติซะหน่อย เผื่อสมองจะแล่นขึ้นบ้าง ทุกคนหันมามองอาร์มเป็นตาเดียว ซึ่งแน่นอนว่าอาร์มไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธอยู่แล้ว จัดไปเพื่อน ลุยไหนลุยกันอยู่แล้ว ขอแค่ได้นอนโง่ๆไม่ต้องคิดอะไรสักวันก็พอ เมื่อมติเป็นเอกฉันท์ไอเจมก็รับบทเป็นหัวหน้าทัวร์จำเป็นทันที มันไถมือถือยิกๆอยู่2 วันเต็มๆ แล้วก็วิ่งหน้าตื่นมาเสนอผลงานในเช้าวันต่อมา มันยื่นมือถือมาตรงหน้าพวกเราทุกคน บนจอเป็นรูปโฮมสเตย์ที่หนึ่ง สวยมาก สวยจนไม่น่าเชื่อ บ้านสวนริมคลองคือชื่อมัน เป็นบ้านไม้สัก ทรงไทยโบราณหลังเบิ้ลเริ่มเทิ่ม ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ที่ดูเขียวชอุ่มสุดลูกหูลูกตา มีท่าน้ำส่วนตัวยื่นลงไปในคลองใสที่ไหลเอื่อยๆอยู่หลังบ้าน รีวิวในเพจคือมีแต่คนชม บอกว่าเจ้าของใจดี บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริง มีรีวิวหนึ่งเขียนไว้ว่า เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในยุคที่ชีวิตยังเดินช้า ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงไก่ขัน ตอนกลางคืนนอนฟังเสียงรีดริ่งเรไร มีความสุขมากค่ะ เจมพูดว่า เป็นไงล่ะเพื่อน สวรรค์บนดินชัดๆ ที่แบบนี้แหละที่จะชุบชีวิตพวกเราได้ พวกเราทุกคนเห็นตรงกันหมด ภาพบ้านไม้สวยท่ามกลางธรรมชาติมันเย้ายวนซะจนไม่ได้เอะใจอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เจมส์จัดการโทรจองทันที ปลายสายเป็นเสียงผู้ชายแก่ๆพูดจาห้วนๆ แต่ก็ยืนยันว่าบ้านยังว่างอยู่ พวกเราก็โอนเงินมัดจำกันอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวเก็บกระเป๋ารอวันหยุดยาวที่จะมาถึง ด้วยใจที่จดจ่อ การเดินทางสู่ความโดดเดี่ยว วันเดินทางมาถึงเร็วกว่าที่คิด พวกเราตื่นเต้นกันมาก อัดของกินของใช้เต็มท้ายรถ เดินทางออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้ามืด บรรยากาศในรถคือคึกคักสุดๆ เปิดเพลงร้องตามกันลั่นรถ แวะปั๊มซื้อกาแฟซื้อขนมกินกันตลอดทาง เหมือนได้ปลดปล่อยจากทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นมันเริ่มเปลี่ยนไป ตอนที่รถเลี้ยวออกจากถนนใหญ่ เข้าสู่เส้นทางรองที่มุ่งหน้าไปยังโฮมสเตย์ จากถนนสี่เลนกลายเป็นสองเลน จากถนนลาดยางมะตอยเรียบๆก็กลายเป็นถนนคอนกรีตแคบๆ ที่มีหลุมบ่อเป็นระยะระยะ สองข้างทางที่เคยเป็นตึกรามบ้านช่อง เริ่มเปลี่ยนเป็นทุ่งนาแล้วก็กลายเป็นป่ารกทึบ ต้นไม้ใหญ่สูงจนบดบังแสงแดดเป็นช่วงๆ สัญญาณโทรศัพท์ในหน้าจอมือถือของทุกคนค่อยๆ ลดลงทีละขีด จนสุดท้ายก็กลายเป็นไม่มีบริการ ฝน เจมส์ GPS มันยังวิ่งอยู่ใช่ไหม ทำไมทางมันดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เลยล่ะ ฝนถามด้วยน้ำเสียงที่เริ่มไม่มั่นใจ
เจมส์ วิ่งดิวิ่งดิ มันบอกว่าอีกไม่ไกลแล้วเนี่ย โห แต่ทางแม่งลึกลับชิบเป่งเลยว่ะ สมแล้วที่เป็นที่พักส่วนตัว มันยังพยายามพูดติดตลก แต่แววตาอามเห็นเลยว่ามันก็เริ่มใจคอไม่ดีเหมือนกัน ยิ่งขับลึกเข้าไป บรรยากาศยิ่งเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของรถตัวเองดังชัดเจน นานๆทีถึงจะเห็นบ้านคนสักหลังหนึ่งตั้งอยู่ห่างๆกันไป พวกเราทุกคนในรถเริ่มเงียบ ไม่มีใครพูดอะไร ได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่าง ความรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเช้ามันหายไปหมดแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกประหลาด เหมือนเรากำลังเดินทางเข้าไปในที่ที่ไม่ควรจะเข้ามา ในที่สุด GPS ก็ประกาศว่า คุณได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ตรงหน้าของพวกเราคือประตูไม้เก่าๆ ที่เปิดอ้าไว้อยู่ ข้างๆ มีป้ายไม้เล็กๆ ที่สลักชื่อบ้านสวนริมคลอง ตัวอักษรเลือนลางจนแทบจะอ่านไม่ออก เจมส์ค่อยๆ ขับรถเข้าไปช้าๆ ภาพที่เห็นคือบ้านไม้สักสักหลังใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า มันสวยเหมือนในรูปถ่ายจริงๆ แต่มันมีความเก่า ความขลัง และความนิ่งงันที่น่าขนลุกแฝงอยู่ด้วย รอบๆ บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงลมที่พัดบีดหวิวผ่านยอดไม้ ทันทีที่ดับเครื่องยนต์ ความเงียบก็เข้าปกคลุมพวกเรา มันเป็นความเงียบที่หนักอึนจนรู้สึกอึดอัด
พวกเราลงจากรถยืนเก้ๆกังๆ กันอยู่หน้าบ้านพักใหญ่ จนกระทั่งประตูบ้านไม้บานใหญ่ค่อยๆ แง้มออก ชายชราคนหนึ่งเดินก้มหน้าออกมาอย่างเชื่องช้า แกคือคนเดียวกับที่เจมส์คุยโทรศัพท์ด้วยแน่นอน ลุงอิน แกอยู่ในชุดเสื้อม่อฮ่อมสีซีดกับกางเกงขาก๊วยเก่าๆ ผมสีดอกเลาของแกยาวรุงรัง ใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่สิ่งที่ทำให้อาร์มรู้สึกแปลกที่สุดคือดวงตาของแก มันนิ่งสนิท ไร้ความรู้สึก เหมือนบ่อน้ำลึกที่มองไม่เห็นก้น พี่นัทสวัสดีครับ คุณลุง พวกเราที่จองบ้านพักไว้นะครับ พี่นัทเป็นคนเริ่มทักทายก่อนตามประสาผู้ใหญ่ ลุงอินแค่พยักหน้ารับช้าๆ ไม่พูดอะไร แกเดินนำพวกเราเข้าไปในบ้าน กลิ่นแรกที่ปะทะจมูกคือกลิ่นอับของไม้เก่าๆ ผสมกับกลิ่นความชื้นจางๆ ผืนไม้สักมันปลาบ แต่ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไปมันจะมีเสียงลั่นเอียกอาร์ตเบาๆ ตลอดเวลา ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านทุกอย่างเป็นของโบราณทั้งหมด ตู้ เตียง ทุกอย่างดูมีอายุหลายสิบปี บนฝาผนังมีรูปถ่ายขาวดำเก่าๆ ใส่กรอบแขวนไว้หลายรูป เป็นรูปของคนในยุคก่อน แต่มีรูปหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของอาร์มมากที่สุด เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยังสาวและสวยมาก แต่งชุดไทยโบราณ เธอกำลังยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูเศร้าเหลือเกิน ลุงอินพาพวกเราไปดูห้องนอนที่อยู่บนชั้นสอง มีสองห้องนอนใหญ่ๆ อาร์มกับเจมส์นอนห้องหนึ่ง ฝนกับพี่นัทนอนอีกห้องหนึ่ง สภาพห้องก็เหมือนกับข้างล่าง คือเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์โบราณ มีเตียงไม้สี่เสาพร้อมมุ้งสีขาวเก่าๆ หน้าต่างบานใหญ่เปิดออกไปเห็นวิวสวนรก ตอนที่ฝนกำลังจะวางกระเป๋าลงบนเตียงเธอก็ชะงักไปนิดหนึ่ง พี่นัทดูนี่สิ ฝนชี้ไปที่ใต้เตียง ตรงนั้นมีรองเท้าแตะสานของผู้หญิงวางอยู่ข้างเดียว มันดูเก่ามากจนสีซีดไปหมดแล้ว พี่นัทคงเป็นของที่เขาเก็บไม่หมดมั้ง ไม่เป็นไรหรอกนะ พี่นัทพูดปลอบจะรีบใช้เท้าเขี่ยรองเท้าข้างนั้นให้เข้าไปใต้เตียงลึกกว่าเดิม ก่อนที่ลุงอินจะเดินลงบันไดไปแกหันกลับมามองพวกเราด้วยแววตาเรียบเฉยเหมือนเดิม ลุงอิน เย็นนี้ถ้าหิว ก็หาอะไรทำกินกันได้ตามสบายนะ ในครัวมีของสดอยู่บ้าง หลังบ้านมีศาลาริมคลองจะไปนั่งเล่นก็ได้ แต่ระวังยุงหน่อยก็แล้วกัน แกเว้นช่วงไปนิดหนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เบาลงกว่าเดิม แล้วก็อย่าคิดลงไปเล่นน้ำในคลองตอนกลางคืนเป็นอันขาด น้ำมันลึก พูดจบแกก็เดินลงบันไดไป ทิ้งให้พวกเราสี่คนยืนมองหน้ากันเลิ่กลั่กคำเตือนของแกมันฟังดูธรรมดา แต่น้ำเสียงกับแววตามันไม่ธรรมดาเลย
เพื่อทำลายบรรยากาศที่เริ่มจะอึดอัด เจมส์เลยชวนทุกคนลงไปเตรียมทำบาร์บีคิวกินกันที่ลานหน้าบ้าน พวกเราช่วยกันก่อไฟ จัดของ บรรยากาศก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่พอตะวันลับขอบฟ้าไปเท่านั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความมืดที่นี่มันไม่เหมือนความมืดในกรุงเทพเลยเพื่อน มืดสนิทจริง ๆ มืดจนมองไม่เห็นมือตัวเอง ถ้าไม่ยืนอยู่ใกล้ๆเตาไฟ
รอบตัวเรามีแต่เสียงจักจั่นที่ร้องแข่งกันจนหนวกหู แต่มันกลับยิ่งทำให้รู้สึกวังเวงมากขึ้นไปอีก มองออกไปทางสวนผลไม้คือมืดสนิท เหมือนมีม่านสีดำผืนใหญ่มาคลุมเอาไว้ อามรู้สึกได้เลยว่า ความมืดนั้นมันไม่ได้ว่างเปล่า มันมีความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลาจากทุกทิศทาง พวกเรานั่งล้อมวงกินบาร์บีคิวกันไปเงียบๆ ไม่มีใครพูดเล่นเสียงดังเหมือนตอนแรก อยู่ๆ ก็มีลมแรงพัดเข้ามาวูบหนึ่ง ลมมันเย็นจนขนลุก แล้วมันก็พากลิ่นมาด้วย เป็นกลิ่นดอกไม้กลิ่นแรงๆ ที่เหมือนจะหอม แต่ก็เหม็นในเวลาเดียวกัน คล้ายๆ ดอกลาตรี แต่กลิ่นอับชื้นเหมือนใบไม้ที่ทับถมกันนานๆ ฝนบอก กลิ่นอะไรอ่ะ เหม็นแปลกๆ ฝนทำจมูกฟุดฟิต เจมบอกดอกไม้กลางคืนมั้งแถวนี้ต้นไม้เยอะจะตาย กินกันไปได้สักพัก พี่นัทก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำในบ้าน ลับหลังพี่นัทเข้าไปในบ้านเท่านั้นแหละ ไฟที่ลานหน้าบ้านที่เรานั่งกันอยู่ มันก็ดับพรึบลง รอบตัวมืดสนิททันที เหลือแค่แสงสีอมริบหรี่จากเตาถ่าน แต่ไม่ถึง5 วิไฟมันก็กลับมาติดเอง พวกเรามองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ดีว่ามันแปลก แล้วพี่นัทก็เดินกลับออกมาพอดี พี่นัทถามว่า เมื่อกี้ไฟดับเหรอ เห็นมันกระพริบกระพริบในบ้าน อางก็ตอบไปว่า ครับพี่ ดับไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ติดเอง หลังจากเหตุการณ์นั้น บรรยากาศก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ ทุกคนรีบกินรีบเก็บ เหมือนอยากจะเข้าบ้านให้เร็วที่สุด แต่ไอ้เจมส์ที่ยังไม่หมดฤทธิ์มันดันชวนไปนั่งย่อยต่อที่ศาลาริมคลองหลังบ้าน เจมส์บอกไหนๆก็มาแล้ว ไปดูไฮไลท์ของที่นี่หน่อยไหมทุกคนศาลาริมคลองอ่ะ ฝนบอกไม่เอาอ่ะ มันมืดน่ากลัว
เอาน่าไปแป๊บเดียวเอง พกไฟฉายไปด้วยไง นะนะ เจมส์พูดขอร้องให้เพื่อนๆในกลุ่มไปด้วย สุดท้ายด้วยความที่เป็นคนต้นคิด มันก็ลากพวกเราไปจนได้ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในทริปนี้เลย ทางเดินไปหลังบ้าน มันเป็นแค่ทางดินเล็กๆ ที่มีหญ้าขึ้นรก สองข้างทาง อากาศตรงนี้เย็นและชื้นกว่าหน้าบ้าน พวกเราส่องไฟฉายนำทางกันไปจนถึงริมคลอง ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง คลองสายนั้นมันกว้าง และดูลึกกว่าที่คิดไว้มาก ผิวน้ำนิ่งสนิท นิ่งจนเหมือนแผ่นกระจกสีดำบานใหญ่ที่สะท้อนแสง มันดูสวยและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ศาลาไม้เก่าๆ ตั้งอยู่ริมตลิ่งพอดี พวกเราค่อยๆเดินไปนั่งกันที่ศาลา ไม่มีใครกล้านั่งหันหลังให้คลองเลยสักคน ทุกคนนั่งเรียงกันเป็นหน้ากระดาน หันหน้าออกไปทางผืนน้ำสีดำ กลิ่นดอกไม้เน่าๆ กับกลิ่นโคลนที่นี่ แรงกว่าหน้าบ้านหลายเท่า นั่งเงียบกันไปสักพัก อามก็ได้ยินเสียงนั้นเป็นคนแรก มันเป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังลาก อะไรบางอย่างที่หนักและใหญ่ ไปตามพื้นดินฝั่งตรงข้ามคลอง เสียงมันดัง ครืด คราด ครืด คราด มันเป็นเสียงที่แหบและเสียดแทงมาก เหมือนลากแผ่นสังกะสีเก่าๆไปบนดินแข็งๆ พี่นัทพูดขึ้น เสียงอะไรอะ ไม่รู้อ่ะพี่ ชาวบ้านมั้ง เจมส์ตอบด้วยเสียงสั่นๆ อามบอก ชาวบ้านที่ไหนจะมาลากของเสียงดังขนาดนี้ตอน4 ทุ่ม พวกเราทุกคนพร้อมใจกันส่องไฟฉายข้ามไปฝั่งตรงข้ามทันที ฝั่งนั้นเป็นต้นไม้รกทึบ แสงไฟฉายส่องเข้าไปได้ไม่ไกล แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของคนหรือสัตว์เลย แต่เสียงมันยังดังอยู่ และดูเหมือนมันจะดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้น จนมาหยุดอยู่ตรงพุ่มไม้หนาที่อยู่ตรงข้ามกับศาลาพอดีเป๊ะ แล้วทุกอย่างก็เงียบ ความเงียบที่มาแทนที่มันน่ากลัวกว่าเสียงเมื่อกี้ร้อยเท่า พวกเราทุกคนนั่งตัวแข็งทื่อ และจ้องไปยังพุ่มไม้ตรงนั้น ทุกคนกลั้นหายใจ รอว่าจะมีอะไรโผล่ออกมา
ตอนนั้นก็มีเสียงเหมือนก้อนหินตกลงบ่อ มันไม่ใช่เสียงก้อนหินเล็กๆ แต่เสียงเหมือนมีของหนักๆตกลงไปในน้ำตรงหน้าศาลาที่พวกเรานั่งอยู่ กลับ กลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เจมส์ตะโกนลั่นเป็นคนแรก แล้วพวกเราทุกคนก็วิ่งไม่คิดชีวิตกลับเข้าบ้านทันที ไม่มีใครหันกลับไปมองข้างหลังอีกเลย พอเข้าบ้านได้ ทุกคนก็รีบแยกย้ายเข้าห้องนอนทันที ไม่มีใครพูดอะไรกันอีก อามกับเจมส์เข้าห้องมา ก็รีบล็อกประตูทันที ต่างคนต่างล้มตัวนอนบนเตียงของตัวเอง อามพยายามข่มตาให้หลับ แต่ภาพน้ำสีดำกับเสียงประหลาดมันยังวนเวียนอยู่ในหัว จนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ แล้วอามก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองอยู่ อากาศในห้องเย็นจนขนลุก อามนอนนิ่ง ๆ ฟังเสียงรอบตัว ได้ยินแต่เสียงหายใจของเจมส์ที่นอนอยู่อีกเตียง แล้วอามก็ได้ยินมัน แครก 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 เสียงเหมือนคนเอาเล็บยาวๆมาขูดกับผนังไม้ เสียงมันดังมาจากใต้เตียงที่อามนอนอยู่ หัวใจอามหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม อยากจะตะโกนเรียกเจมส์ แต่เสียงมันติดอยู่ในลำคอ ได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมจนมิดหัว เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว เสียงขูดมันดังอยู่นานมาก เหมือนคนขูดกำลังสนุกกับมัน ก่อนที่มันจะเงียบไป อามภาวนาให้มันจบแค่นั้น เสียงบานพับประตูห้องน้ำในห้องนอน มันค่อยๆเปิดออกช้าๆ ทั้งๆที่อามจำได้แม่นว่าปิดมันสนิทแล้วก่อนนอน ความกลัวทำให้อามแทบจะหยุดหายใจ แล้วเสียงขูดมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันย้ายไปดังอยู่ที่ประตูห้องนอน
แครก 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 มันดังรัวๆ เหมือนมีตัวอะไรพยายามจะพังประตูเข้ามา อามได้ยินเสียงครวญครางต่ำๆดังลอดเข้ามาด้วย เป็นเสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงคนหรือเสียงสัตว์ อามกลัวจนตัวสั่น ได้แต่สวดมนต์ทุกบทที่นึกออกอยู่ในผ้าห่ม จนกระทั่งเสียงทุกอย่างเงียบไปเองตอนใกล้เช้า พอมีแสงอาทิตย์เล็ดลอดเข้ามาในห้อง อามถึงกล้าโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่ม รีบปลุกเจมส์แล้วเล่าทุกอย่างให้ฟัง ตอนแรกมันก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งอามลุกไปดูที่ประตู ตรงส่วนล่างของประตูไม้ มีรอยเล็บขูดเป็นทางยาวลึกอยู่สี่รอย เป็นรอยใหม่เอี่ยม ที่เมื่อวานยังไม่มีแน่นอน เจมส์เห็นที่เห็นแบบนั้น หน้าก็ถอดสีทันที พอพวกเราลงไปรวมตัวกันข้างล่าง ก็ได้รู้ความจริงที่น่าตกใจกว่าเดิม คือทุกคนเจอดีกันหมด ฝนเล่าว่าทั้งคืน เธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะเอื้อนอยู่หลังบ้าน เสียงมันดังมาก ดังตลอดทั้งคืน เดี๋ยวก็ดังไกลๆ เหมือนอยู่ริมคลอง เดี๋ยวก็มาดังอยู่ข้างๆหน้าต่างห้องนอน ส่วนพี่นัทบอกว่าตอนแกตื่นมากลางดึก เพราะนอนไม่หลับ แกเห็นเงาคนยืนอยู่ที่ปลายเตียง เป็นเงาดำๆ เหมือนผู้หญิงผมยาว ยืนนิ่งๆ จ้องมาที่แกอยู่พักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆ จางหายไปในความมืด คำบอกลาที่น่าขนลุก วินาทีนั้นไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วแม้แต่นาทีเดียว พวกเรารีบยัดทุกอย่างลงกระเป๋าแบบไม่คิดชีวิต แล้วลงไปเช็คเอาท์ทันที ตอนที่พวกเรากำลังจะเอากุญแจไปคืนลุงอิน ที่นั่งเงียบๆอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน ฝนที่หน้าซีดเป็นกระดาษอยู่แล้ว ก็ตัวแข็งทื่อขึ้นมาอีกครั้ง พี่นัท รองเท้า
ฝนชี้ไปที่ข้างๆเสาบ้าน รองเท้าแตะสามข้างที่เธอเห็นใต้เตียงเมื่อวาน ตอนนี้มันออกมาวางอยู่ข้างนอก และมันเปียกไปด้วยน้ำ แถมยังมีเศษดินโคลนติดอยู่เต็มไปหมด เหมือนมีคนเพิ่งใส่มันเดินลุยน้ำขึ้นมา พี่นัทรีบดึงแขนฝนให้เดินไปข้างหน้า พวกเราเอากุญแจวางคืนให้ลุงอิน แกไม่พูดอะไร แค่เงยหน้าขึ้นมามองพวกเราทีละคน ช้าๆ ด้วยสายตาว่างเปล่าเหมือนเดิม ก่อนที่มุมปากของแกจะยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม ที่ดูน่าขนลุกที่สุด เท่าที่อามเคยเห็นมา
ลุงอิน รีบกลับกันจัง เมื่อคืน คุณผู้หญิง เขาคงจะเหงา ดีใจที่มีเพื่อนมาเยี่ยม คำพูดของแกเหมือนตอกฝาโลงให้กับความกลัวของพวกเรา พวกเรารีบวิ่งขึ้นรถแล้วขับออกไปจากที่นั่นทันที บนรถไม่มีใครพูดอะไรกันเลย บรรยากาศก็อึดอัด จนกระทั่งขับออกมาถึงถนนใหญ่แล้ว ฝนก็พูดขึ้นมาทั้งน้ำตา ฝนขอโทษ ฝนมีเรื่องยังไม่ได้บอกทุกคน ทุกคนหันไปมองฝน เมื่อคืน ตอนที่เรานั่งอยู่ที่ศาลาริมคลอง ตอนที่ทุกคนส่องไฟฉายไปฝั่งตรงข้ามกันหมด ฝนไม่ได้มองไปทางนั้น ฝนมองลงไปในน้ำตรงหน้าเรา เสียงของฝนพูดไปสั่นไป ฝนเห็นกระจุกผม เป็นผมดำๆยาวๆลอยขึ้นมาจากใต้น้ำ มันลอยอยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่ง ก่อนที่มันจะค่อยๆจมหายกลับลงไป ทุกคนในรถเงียบกริบ พากันขนลุกไปทั้งตัว ที่แท้คืนนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ฝั่งตรงข้าม แต่มันอยู่ใต้น้ำตรงหน้าพวกเรา เรื่องมันน่าจะจบแค่นั้น แต่มันยังไม่จบ หลังจากกลับมาถึงกรุงเทพ คืนนั้นอาร์มฝัน เป็นฝันที่ชัดและน่ากลัวที่สุดที่เคยฝันมา อาร์มฝันว่าตัวเองกลับไปที่บ้านสวนคนเดียว ในฝันเป็นเวลากลางคืน มืดสนิท อาร์มเดินเหมือนคนละเมอไปที่ริมคลองหลังบ้าน แล้วอาร์มก็เห็นผู้หญิงคนนั้น นั่งหันหลังให้อาร์มอยู่ที่ขอบศาลา ผมยาวสีดำสนิทของเธอเปียกน้ำ ปลายผมจุ่มอยู่ในน้ำสีดำ เธอนั่งนิ่งๆ ไม่ขยับ เหมือนมีอะไรบางอย่างบังคับให้อาร์มเดินเข้าไปหาเธอช้าๆ ทุกก้าวที่เข้าไปใกล้ กลิ่นเหม็นเน่าของดอกไม้ และกลิ่นคาวของโคลนก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อาร์มเดินไปหยุดอยู่ข้างเธอ แล้วเธอก็ค่อยๆ หันหน้ากลับมามองอาร์ม ภาพที่อาร์มเห็น ใบหน้าของเธอบวมเป่ง บวมจนผิวหนังปริแตกออกเป็นร่องๆ ทำให้เห็นเนื้อยุ่ยๆสีขาวซีดที่อยู่ข้างใน ผิวของเธอเป็นสีเขียวคล้ำ สลับกับสีม่วงเหมือนศพที่จมน้ำมานับเดือน ดวงตาทั้งสองข้างของเธอเบิกโพลงกว้าง กว้างจนลูกตาแทบจะทะลักออกมาจากเบ้า แต่ในตานั้นมันไม่มีตาดำหรือตาขาว มันเป็นฝ้าสีขาวขุ่นข้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันมีน้ำสีดำคล้ำเหมือนน้ำในคลอง ไหลออกมาจากตาคู่นั้นไม่หยุด ไหลเป็นทางลงมาอาบแก้มที่เน่าเปื่อย และปากของเธอมันกำลังฉีกยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่วิปริตผิดมนุษย์ มันฉีกกว้าง กว้าง จนมุมปากทั้งสองข้าง ฉีกไปถึงใบหูทำให้เห็นเหงือกสีดำคล้ำที่เน่าเปื่อย และฟันทุกซี่ที่กลายเป็นสีดำสนิท เต็มไปด้วยเศษดินและตะไคร่น้ำ แล้วเธอก็อ้าปากพยายามจะพูดกับอาม แต่สิ่งที่พุ่งออกมาจากปากของเธอไม่ใช่คำพูด มันคือน้ำคลองสีดำเหม็นเน่าที่ทะลักออกมาพร้อมกับเศษใบไม้เน่าๆ และฝูงปลิงควายที่ดิ้นยั้วเยี้ย เสียงที่เล็ดลอดออกมาจากลำคอของเธอ มันเป็นเสียงแหบๆ เหมือนคนกำลังจะขาดใจตายในน้ำ จะรีบไปไหน อยู่เล่น เป็นเพื่อนกันก่อน อามกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาบนที่นอนของตัวเอง เหงื่อเต็มไปทั้งตัว หัวใจเต้นระเหมือนจะหลุดออกมานอกอก ภาพใบหน้าที่น่าสยดสยองนั้น มันยังติดตาอยู่ไม่หาย หลังจากทริปนั้น พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องไปทำบุญครั้งใหญ่เพื่อความสบายใจ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ลืมได้ง่าย ทุกวันนี้แค่ได้กลิ่นชื้นๆของดินหลังฝนตก หรือเห็นคลองน้ำนิ่งๆที่ไหน อามก็จะนึกถึงใบหน้านั้นขึ้นมาทุกที จากทริปพักผ่อนที่หวังจะไปชาร์จพลัง กลายเป็นทริปที่สูบพลังชีวิตจนแทบหมดตัว และทิ้งความทรงจำที่น่ากลัวที่สุด ไว้ให้พวกเราไปตลอดกาล